คือเขาเคยไม่อยาก spoil
บอกมาเลยตายใครตาย
มิสซิริ
จริงเหรอ
กับแฟนตอนจบเขาเป็นแฟนกับมิสซิริ
อยากได้มิตซูริอ่ะแม่ชอบมิตซูริสองเท่าไหร่คะ
สองสองเก้าครับ
บวกเท่าไหร่คะ
บวก
สี่ห้าเก้าบวกหกห้าศูนย์
เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย
ใจเย็นใจเย็นวันนี้นะคะแม่กับเฌอแตมมีกล่องสุ่มมาเปิดกันกล่องสุ่มนี้นะเราสั่งซื้อมานะคะเป็นกล่องสุ่มของเล่นแม่สั่งซื้อมาในราคาเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
โอ้โห
อีกหนึ่งบาทก็พันหนึ่งแล้วนะคะมาดูกันดีกว่าว่าแม่ได้อะไรบ้างนะเราจะถูกใจเฌอแตมหรือเปล่าหรือว่าถูกใจแม่นะคะเปิดกันเลยหนึ่ง
ฉันเปิดฉันเปิด
หนึ่งสองสามชาดา อุ้ยเดี๋ยว
อะไรเนี่ย
อะไรอ่ะ
อืม
อะไรบ้างนะคะเดี๋ยวเราเหลืออ้ายเดี๋ยวสิ
อะไร
หมดแล้วหมดแล้วอ่ะทีนี้เห็นอันเนี้ยอันนี้คือ
ครนจะเปิด
อันนี้คือเสื้อเสื้อ My Little Pony นะคะเดี๋ยว
มาเลยจะ
อยู่ดีดูนี่ก่อนมาดูกันว่าไซส์อะไรนะใส่ได้หรือเปล่าถ้าใส่ได้เดี๋ยวให้เฌอแตมใส่เลยแล้วตรงนั้นอะไรอ่ะแม่อยากได้ตุ๊กตาที่แบบที่เป็นของเล่นผมยาวๆเป็นขวดน้ำหอมอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าตอนที่เราสั่งซื้ออะค่ะทางร้านนะก็จะถามว่าเราเอาหมายเลขอะไรมีหมายเลขให้เลือกนะคือว่ากล่องสุ่มเขาอะจะใส่กล่องเป็นหมายเลขไว้อยู่แล้วนะคะซึ่งเฌอแตมเลือกหมายเลข
เก้าค่ะ
ใช่แล้วก็ได้เป็นสิ่งนี้มานะคะเราเลือกกันเองนะคะ
ดังนั้นอย่าโกรธเฌอแตมนะคะ
ไม่โกรธหรอกแม่อดได้ของเล่นน่ะจริงๆแม่อยากเลือกเบอร์สี่อ่ะ
เบอร์สี่ได้เหรอ
ไม่รู้มาแล้วเสื้อน่ารักดีตัวเบลเลอร์เลยอ่ะอุ้ยแม่เกือบใส่ได้เนี่ยเฌอแตมใส่ได้ไหม
ถ้าเกิดแม่เกือบใส่ได้ก็ใส่ได้นะแม่นะแม่นะ
ไม่ใช่คือใหญ่ไปหรือเปล่าไงน่ารักดี
อืม ยังใส่ได้
ตัวใหญ่ใส่เป็นกระโปรงเลยแม่ไม่ต้องนุ่งกางเกง
ไม่
ทำไมอ่ะ
ไม่
ไม่เห็นหรอก
no ใส่ได้นี่ค่ะ
ไซส์ F นะคะก็คือ free size ใส่ได้ทุกคนใส่นั่นแหละใส่ไว้ใส่ถ่ายกันต่อไปก็คืออันนี้คืออะไรอ่ะแม่ไม่รู้จัก
อายุก็ไม่รู้จักแชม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 คิดว่าเป็นคนนั้นแต่ว่าไม่ใช่
แต่สิ่ง ชื่ออะไร เอาแล้วเขาคือใครอ่ะแต่ว่ามีราคาอยู่นะของเล่นอันนี้นะคะราคาหกร้อยเก้าสิบบาทเกือบจะคุ้มแล้วเห็นไหมเราจ่ายไปเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเสื้อตัวนี้เท่าไหร่อ่ะแต่แม่ไม่เห็นราคาเสื้อนะ
หน้าคุณคุณอันนี้หน้าคุณคุณ
อะไรคะ
หน้าคุณคุณ
อุ้ยอุ้ย
พงคุณแจ้
อันนี้สองร้อยยี่สิบเก้าบาทนะคะแต่เขาคือใครอ่ะอันนี้คืออะไรอ่ะอันนี้คือดาบพิฆาตอสูร
ตึง ใช่ค่ะ
แล้วคืออะไรคือใครอ่ะ
ก็เป็นพวกฉันจำไม่ได้เขาเรียกกันว่ายังไงแต่ว่าเป็นคนที่แบบเก่งอะค่ะ
เป็นคนเก่ง
คนเก่ง
คนหมวกสันเปล่า
ไม่ใช่ค่ะ
ตรงกันข้ามแล้วใครอ่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอุ๊ยอยากได้มิตซูริอ่ะแม่ชอบมิตซูริ
แม่ชอบมิสริแต่เขา
อาเฌอแตมดูสิ คือเฌอแตมบอกเขาโป๊เขาใส่เสื้อแบบเห็นหน้าอก แต่แม่ว่าเขาน่ารักดี
ก็นะ
คนนี้ชื่ออะไรเฌอแตม
ตอนจบเขาเป็นแฟนกับมิสริ
คนนี้เหรอ
คือตอนจบเขาดราม่ากันนะคะ
อุ๊ยเขาดีด้วยนะเขา
เขามีงูเป็นเพื่อนจ้ะ
เขาใส่หน้ากากด้วยนะเขากลัวโควิด
ไม่ไม่ไม่คือคือเขาเคยยังไม่อยาก spoil
บอกมาเลย
อันนี้ฉันไม่รู้ว่าถูกไหมคะแต่ว่าฉันเคยโดน spoil มาแล้ว
อ่ะว่า
แต่ยังไม่รู้ฉันจำได้ไหมมันเหมือนกับ
อ่ะเขา spoil ว่าอะไรอ่ะ
มีปีศาจตัวหนึ่งอะและเขาก็ถูกเลี้ยงอยู่ห้องขัง แม่เขาหรือใครสักคนหนึ่งอะก็กรีดปากเขาให้แบบให้เลือดให้ปีศาจตัวนั้นกินเพื่อเพื่ออะไรก็ไม่รู้อยู่วัน
อ๋อเขาก็เลยใส่ผ้าปิดแผลเหรอ
เขาก็เลยใส่ผ้าปิดแผลมีอยู่วันหนึ่งงูตัวที่แขวนอยู่ก็มา เป็นเพื่อนเขาแล้วเขาก็ออกมาได้เพราะเขาแหกเหมือนแหกคุกแต่ไม่ใช่คุก
อ๋อหนีออกมาเหรอ
คุกหรือเปล่า <laughs> ฉันไม่รู้ค่ะเดี๋ยวมา
อันนี้สี่ร้อยห้าสิบเก้าบาทนะคะแค่นี้ก็เกินกว่าราคาที่เราซื้อไปแล้วเนอะเพราะเราซื้อมาเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนี่บวกกันตั้งเท่าไหร่แล้วเนี่ยเดี๋ยวแม่บวกก่อนนะ
อันนี้ เดี๋ยวค่ะอันนี้สองร้อยยี่สิบเก้าบาทนะคะ
อันนั้นแม่บอกไปแล้ว
เงาเงาเงา
แต่เสื้อแม่ไม่เห็นป้ายราคาที่เสื้อนะเดี๋ยวเดี๋ยวลองหาใหม่อ่ะบอกตัวเลขมาสองเท่าไหร่คะ
สองสองเก้าครับ
บวกเท่าไหร่คะ
บวก
สี่ห้าเก้าบวกหกห้าศูนย์ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบแปดแล้วเสื้อเราเราต้องรู้ราคาเสื้อให้ได้นะ
ฉันที่อยากเปิดจะได้อยู่
สมมติ
ฉันรู้แล้วฉันได้ตัวอะไรอันนี้มัน
อ่ะสมมติ
ฉันคิดว่าฉันได้ตัวนี้นะคะมันอยู่แบบ
ตัวนี้แหละ
เออใช่มันต้องตัวนี
ตัวนี้แหละก็เป็นหน้ากล่องสมมติว่าเสื้อสองร้อย
้
สองร้อยห้าสิบละกัน
ฉันเปิดแล้วได้ไหมคะ
พันห้าร้อยแปดสิบแปดเราคุ้มแล้ว
ฉันจำเปิดได้ยัง
เพราะ อ่ะเปิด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 อันอันแรกใช่ไหมดาบพิฆาตอสูร
อันนี้ อันนี้เปิดไม่ได้เปิดอันนี้ก่อนเลยดีกว่า
เอ้า เอ้าเฌอแตม
แต่มันเป็นอะไรดี
เดี๋ยวนี้ก่อนเปิดทีละอันมิซึริมิซึริมิซึริ
แฟนไม่สื่อเลยคือเขาไปดราม่าตอนตายกันสองคน
ตายใครตาย
มิสซิลี
จริงเหรอ
กับแฟนเขา
เอาจริงเหรอมิซึริตายเหรอ
ตายพร้อมกับแฟนเขาแล้วแฟนเขาก็กอดแล้วเขาเขาขอขอเป็นแฟนกันตอนตอนตาย
เอา
และแล้วเขาตายเพราะมุซาหรือ ใครสักคนเนี่ย
ฆ่าเหรอ
คือเขาตายตอนจบเรื่อง คือไม่ได้จบเรื่องขนาดนั้นอะไม่ได้จบเรื่องขนาดนั้นมันเรียกว่าไงดี
โถ ก็คือพอขอเป็นแฟนเป็นแฟนปุ๊บตายปั๊บปะเหรอ
เขาไปสู้กับมุซาแล้วเขาก็ตายตอน นั้น
โถ
มีคนตายเยอะเลยแหละแม่ไม่ต้องสงสาร
อุ๊ย คนนี้นะคะเขาตาข้างหนึ่งสีเขียวตาข้างหนึ่งสีเหลือง
ขอดูนะคะ
อุ้ยสวยนะงานละเอียดเชียวแต่กล่องนี้แพงไงกล่องนี้ตั้งเท่าไหร่อ่ะสี่ร้อยห้าสิบเก้าบาทอ่ะเป็นของญี่ปุ่นนะคะจริงๆด้วยเขามีงูเป็นเพื่อนงูอยู่ตรงนี้พันคออยู่
อืม ที่เราเห็นตัวนี้ฉันนึกถึง
พี่ลอยแก้วใช่ไหม
ใช่เสือแก้ว ฉันเปิดเลยเปิดเลย
อ่ะจ้ะ
ฉันเปิดอันนี้แล้วนะจ๊ะ
จ้ะ
ฉัน
เดี๋ยวสิเอาใจไทยก่อนว่าเราจะได้ตัวอะไร
อ่ะทายกันสิ มันอาจจะใส่ไปแล้ว
อ่ะอ่ะแม่ทายแม่ทายเฌอแตมเห็นแล้วแต่แม่ยังไม่เห็นเฌอแตมเห็นยังพี่พี่ทายเหรอ
แม่หลับตาหลับตา
แล้วแม่จะหลับตาทำไม เสร็จยัง
ยังยัง นี่นะคะ เป็น แม่ทายเสียงได้ถูกมันไม่ได้อยู่ในนั้น
ฮะ เฌอแตมแล้วมันไม่ได้อยู่ในนี้แม่จะทายได้ยังไง
ไม่มันอยู่ตรงนี้
เขามีแบบสามอันนี้ แล้วก็สามอันนี้อ่ะแม่ทายแม่ทายมีสัตว์อยู่ปะ
ม
มี
ี
มีเหรอแพนด้า
ไม่ใช่
หมาเหรอ
ไม่ใช่
เอามันก็มีสัตว์ตั้งหลายอันหมี
ถูกต้อง
<laughs> ขอดูหน่อย
นี่เคยฉันเปิดแล้ว
อันนี้
นี่นะคะมันเป็นอย่างนี้
อันนี้มาจากการ์ตูนเรื่องอะไรอ่ะเฌอแตม
ไปแล้วค่ะ ฉันอันนี้น่าจะโกโจใช่ไหม รัก
อ่ะ
ฉันจะไม่ได้เขาทำยังไง
เอางี้ดีกว่าพี่ๆช่วยคอมเมนต์บอกเราดีกว่าว่าข้อแรกนะคะคนนี้ชื่ออะไร ข้อสองนะคะอันนี้มาจากการ์ตูนเรื่องอะไรเฌอแตมบอกโกโจใช่หรือเปล่านะ
ไม่อันนี้คือชื่อค่ะชื่อคน
อ๋อชื่อคนเหรออ่ะงั้นมาจากการ์ตูนเรื่องอะไรเราดูอันนี้ดีกว่าอันนี้น่ารักอ่ะ
ชื่อคนชื่อคน
อันนี้ชื่ออะไรอ่ะ
ค่ะ
นี่ไงคิวพอสเกต
ไม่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  เลฮิโนะ
เรอิฮิโน่เปล่าใช่ไหม
ไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้อ่ะทำไงดีเราสองคนไม่รู้อ่ะใครรู้บอกหน่อยนะคะแต่ว่ากล่องใหญ่เชียวกล่องนี้ต้องหกร้อยกว่านี่เดี๋ยวแม่จะไปใส่ในตู้โชว์โมเดลของแม่นะคะ
ดูสิคะเขาหน้าตาเป็นยังไงบ้าง
พังพัง
เป็นอย่างไรบ้าง โอ้โหกล่อง
มีอะไรบ้างอ่ะ
เขาก็ให้แบบนี้นี่แหละค่ะหัวเขาก็ขาด
ตัวใหญ่ดี
ใช่ค่ะ
อุ้ยหัวโตเชียว เป็นเพื่อนสาวปลายหรือเปล่าเนี่ย หัวมาแล้ว
ตัวมาแล้ว
เอา นี่หัวและตัวมาแล้วนะคะแล้วฐานก็มาเป็นน้องผู้หญิงนะตาโตแป๋วแหววแล้วก็ผมสีม่วง
ขอดูหน่อยค่ะโอ้
ใส่ชุดนักเรียนนะคะ
ตาเขาใสมากเลยค่ะ
จริงแม่ใส่ตัวเราให้ดูคือตาใสตาสวยมากอะ่ะนี่น่ารักไหมน่ารักไหม ตาสวยมากเลยแล้วก็ตัวโตทีเดียวนะคะฐานเขาเป็นสีขาวนะเขียนว่าอะไรอะ Q Posket ใส่ลงไปเลยเสร็จเรียบร้อย
นี่ค่ะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะกล่องสุ่มของเล่นญี่ปุ่นจากร้าน Pony ที เอช Shop นะคะถ้าใครสนใจนะเดี๋ยวแม่ให้รายละเอียดร้านไว้ใต้วิดีโอนี้นะคะเผื่อไปส่องของเล่นหรือว่าไปส่องกล่องสุ่มกันนะแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกแม่นะคะว่าตุ๊กตาแต่ละตัวแล้วก็การ์ตูนแต่ละเรื่องที่แม่กับเฌอแตมได้มาเนี่ยมีเรื่องอะไรหรือชื่ออะไรกันบ้างนะคะแม่กับเฌอแตมจะได้รู้นะเดี๋ยววันนี้แม่กับเฌอแตมไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ